และในวันนี้ SongDoHe จะมาสุ่มตัว ชื่อตัวอะไรนะ
อาลูค่ะ
อาลูขาดกันนะครับผม มันก็คือตัวละครตัวนี้นั่นเอง <laughs> น่าสุ่มจริงๆ และเห็นน้องๆบอกว่าอยากให้พี่เนี่ยมาเล่น Anime Vanguards สักทีนะครับ คลิปนี้จัดไป แต่ไม่ใช่ตัวผมนะ วันนี้ผมจะมา survey ก่อนแล้วกันนะผม ผมจะมาสุ่มตัวอลูคาดนั่นเองนะครับ ในวันนี้ก็เป็น ไอ ดี ของน้องนะผม cover เอ็ม วี นะครับ มีครบทุกตัวหมดแล้ว เหลือแค่ตัวละครตัวเดียวที่ยังไม่มีนั่นคือ ชื่อตัวอะไรลืมแล้ว
อาลูค่ะ
อาลูคาดนั่นเองนะครับ ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันมันคือตัวอะไรนะ แล้วผมเคยไปดูคนอื่นๆนะครับเขาสุ่มกันไปแบบล้านเพชรอะไรอย่างนี้กันแบบไม่ออกกันเลยนะครับ แล้วน้องผมเนี่ยสุ่มไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เพชรนะครับผม คือต้องบอกเลยนะครับว่าเพชรในเกมนี้หายากมากๆเลยครับ ยังไม่มีระบบเทรดหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ นอกจากเติมหรือไม่ก็ขยันเล่นบ่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด หกหมื่น เพชรกันแล้วนะครับ ผมจะไปสุ่มอลูคาดให้ออกกันนะครับ วันนี้ไปลุย วันนี้อาจจะไม่ได้มาเล่นอะไรให้ดูนะครับ จะมา survey นะ และนี่ก็คือตัวละครที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็มีหมดแล้วใช่
ขาดแค่ patch ใหม่ patch นี้
ตัวซากุระนี่ใช่ไหมตัวแว่นนี้หนึ่งเนี่ยเหรอ
สองตัวนั่นแหละ ใช่ตัว อ่า ใช่คือสองตัวใหม่
นี่คือตัวอะไรอ่ะ <laughs> เห็นแต่หัวมันคือตัวอะไรล่ะ
ผมก็ไม่รู้ แล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มเอาให้ได้เลยแล้วกัน
ผมก็ไม่
จะได้รู้ตัวอะไร มาครับคุณผู้ชม หกหมื่น เพชรจะได้กันไหมอลูคาดนะครับ ฟิว โอ้โห มาแล้วเบจิต้า โอ้นารูโตะ วันพีซ อันนี้ชื่อตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ ไหนน้องพูดชื่อให้พี่ได้ยินชัดๆดิครับตัวนี้ตัวอะไร
โอ้โฮ ซาสึเกะ ตัวนี้ตัวตึง ตัวตึงเราผม ตัวนี้ตัวตึงเลย อยากกันให้ควัก
ตานี่แบบปิดๆมาเลยอ่ะ อุ๊ย อ๋อ มีอิโนสุเกะด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย
อุ๊ย
อ๋อนี้ได้แล้ว มึงได้มาแล้วเนี่ยใช่ปะ
ไม่คุ้มแล้ว แต่ว่ามาไวไง ถือว่ามาไวนะแบบศูนย์คลีน
อ๋อ ไม่ได้การันตีฮะ
ๆ คลีน ๆ เลย ใช่ ใช่ไม่ ไม่ได้ศูนย์ศูนย์เลยอะ
อ๋ออ๋อแสดงว่าดวงพี่ดีใช่ไหม
พันกว่าเพชรนี่ได้นะ ปกตินี่เต็มหลอดนะ นี่ก็ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวเติมพลังมาหนึ่งนะครับ โอชิ โอชิ ผมว่าดวงต้องมาแหละรอบเนี้ย ดูดิ แป๊บเดียวผมได้แล้วอะไม่ได้การันตีด้วย โอ้โหเขาโคได โอ้โห เดี๋ยวผมจะมาเล่นนะครับผม ไอ ดี ของผมนะ เดี๋ยวรอก่อน วันนี้ผมมา survey ไอ ดี น้องก่อนแล้วกันนะครับ ไปกันต่อ บีด เบจิต้า เนี่ยมันน่าเล่นตรงนี้แหละ ตรงที่แบบว่าตัวละครมันเราอินตามเกมอะเนาะ เออ เรารู้จักหมดอะแล้ว skill อะไรมันก็แบบเหมือนกันเลยฮะ แม่งทำร้ายโงกุลกูมากเลยเนี่ย ตามแบบลอยจัดอะ โอ้ โงกุลกู ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้ ทากาชิ โอ้นารูโตะโอ้มีกี่เรื่องวะตัวเกมเนี้ยมีตัวละครมีเรื่องอะไรบ้างวะ
หลายเรื่องอยู่นะ เฮ้ย เนี่ย
โอ้ยนี่ไงซากุระได้มาแล้วที่ยังไม่ได้ใช่ไหมตัวนี้อ๋อนี่ครับซากุระตัวใหม่นะครับโหดไหมซากุระ
มันคือเอาไว้ใช้ในการด่านบอสด่านใหม่ บอสมันจะมี stun มันเป็นเหมือนแล้วแล้วซากุระมันจะล้างได้
อืม
จำเป็นที่ต้องเอาลงไปด้วย เพราะมันล้าง stun ได้
เออเนี่ยที่เหตุผลที่คนมาเล่นเยอะๆผมว่าไม่ใช่แค่ตัวละครอย่างเดียวนะตัวแต่ละตัวแม่งมีคุณค่าของมันอ่ะดีนะขนาดตัวม่วงก็ยังยังต้องสุ่มมาเล่นอ่ะ
ใช่ ๆ ๆ แล้วก็เนี่ย ผม ผมยังเล่น Crocodile เลยเห็นไหม ตีหลัง ตัวม่วงก็ได้ใช้ เนี่ย พวก Killua ก็ได้ใช้ เพราะตีแล้ว stun ด้วย
เออดีว่ะโอ้โหไปกันต่อครับเหลือ ห้าหมื่นหกพัน แล้ว
เริ่มไวแล้วนะ
ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับคุณผู้ชมจะมาไหมรอบที่แล้วผมดวงดีไปแล้วกับ หมื่นหกพัน เพชรตัวแดงเกมนู้นต่อมาตัวแดงเกมนี้ต้องมาล่ะโอ้โหยังดามโอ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 เฮ้ยมันไม่มีลุงมาให้แบบชื่นใจอีกแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โหเข็มปรืด
<chuckles> ลางไม่ค่อยดีแล้ว อย่างงี้
โอ้โห
โอ้โฮ
มันไม่มีแสงอะไรบอกตั้งตั้งแต่กลมๆนี้บ้างเลยเหรอ
แต่ถ้าสมมุติ Alucard มาปุ๊บ มันจะเป็นตัวที่มี cutscene ไม่เหมือนชาวบ้านเขาของมันเอง
อ๋อแบบขึ้น cutscene มาก่อนก่อนในนี่เลย
ใช่ กดปุ๊บ ปุ๊บ cutscene เข้าเลย cutscene แบบตัวมันตัวเดียว
อ๋อ
เพราะมันเครื่องมันตัวเดียวเลยอะ
ไล่ไอ้กลมๆตรงเนี้ยเนี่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 ยเงี้ยมันไม่ได้บอกแสงบอกสีอะไรเลยฮะ
ไม่มี ไม่มี ใช่
อ๋อโอ้โหทำร้ายคาคารอตกูมากหกหมื่นเพชรนี่เก็บมากี่วันครับ
สามสี่ วันได้
โอเคเดี๋ยวผมถลงในอีกสิบนาทีนะ
<chuckles>
สามสี่วันเพื่อสิบนาทีของเราไปกันต่อผมเพิ่งไปทำบุญมาด้วยวันนี้นะขอหน่อยเถอะหกหมื่นเพชรโอ้โห
ตัวทองยังไม่ได้เลยนะตัวใหม่อะ
ตัวทองยังไม่ได้เลยอ่ะเออตัวทองตัวใหม่เนี่ย
ตัว <chuckles> ลาง ลางหลังเห่าเริ่มมาไปแล้ว หมื่นเพชร
หมดไปแล้วหมื่นเพชร
คุณแพท หมื่นเพชรนี่น่าจะมาฟาร์มเกือบวันหนึ่งแล้ว หมดแล้ว
โอ้โห
น่าจะ
เกือบวันหมื่นเพชร
ไวๆ <chuckles> ไว ๆ ไว ๆ เอาแบบไว ๆ เลย
มันได้ตาละเท่าไหร่อ่ะ
ผมฟาร์ม Infinity ประมาณ สิบ นาทีได้ สองร้อย เพชรอะ
อืม
อันนี้คือฟาร์ม Infinity นะ สิบ นาทีประมาณ สองร้อย เพชร
เอ้ยมาแล้วมาแล้วหนึ่ง
เออมาแล้วมาตัวอะไรมาตัวอะไร
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งตัวมามากูอยากรู้มากเลยมึงตัวอะไรวะเนี่ย
มาตัว เห็นแต่
ใครวะ
<chuckles>
มึงใครเนี่ยไอ้โหดฮะ
<chuckles>
<laughs> ใครวะดูไม่ออกเลยไม่คุ้นเลยสักเรื่องอะไรอ่ะ
ตัวตอนนี้มันก็ดูเท่อยู่นะ แต่ทำไมรูปปกข้างหน้าเขาไม่เห็นแต่ผมก็ไม่รู้นะ
เออเห็นแต่ผมอะใครรู้ตัวนี้ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่านี่คือตัวอะไรนะเหลือตัวหนึ่งเนี่ย
ขาดอีกตัวหนึ่ง ใช่ ใส่แว่นเหมือนเดิม
อ่า มันเอากูสุด เฮ้ยอ๋อโถการันตีนะ
โอ้ การ การันตีมันสองหมื่นกว่าเพชรดินี่มันเพิ่งหมื่นเพชรเอง
อ๋อ ไม่ได้การันตีเอาแล้วลุงมาแล้วครับหนึ่ง
พอพอ ถือว่ามาไวนะให้ตัวการันตีปกติที่ผมนี่การันตีตลอดนะแบบ
เออปกติกูนี่การันตีตลอดเลย ไอดีคนอื่นทำไมมันดวงดีจังวะ มาหน่อยเถอะสีแดงฮัลโหล ให้น้องมาแบกกูหน่อย
ได้แน่เลย
เออ ได้ทีนี้ให้เพื่อนแบกอย่างเดียวเลยอ่ะ
ถ้าได้นี่เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารีโลให้ร้อยเม็ดไปหายาก
โอ้โห
โมนาดโมนาดเอาไปโมนาดเลยนะถ้าออกนะร้อยเม็ดนี่หาอย่างยาก
เออ โอ้โห เหงาเหงาเลย เหงาเหงา จะสองหมื่นเพชรแล้ว เอ็ม โอ้โห มาอีกแล้ว
ไม่ได้การันตีแต่ว่ามาไวเฮ้ยขาดตัวทองตัวยังไม่มานะไอ้แว่นนะ
เออ ขาดตัวทองอีกตัวหนึ่งเนี่ย โอ้ย ดวงดีลุง คือไอดีนี้มีครบทุกตัวแล้วครับ ไม่เอา ไม่อยากได้ครับ ขอแดงหน่อย คัสซีนมา
โอ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้
ประมาณสองประมาณสองหมื่นเท่ากับที่จริงต้องได้แค่ตัวเดียวถ้าการันตีอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยแว่นมาแล้วแว่นมาแล้วเออ
เฮ้ยไอ้แว่นมาแล้วเออ ไปไปปิดตัวทองขายตัวทองเลย
มึงคือตัวอะไร ตัวอะไรวะเนี่ยเรื่องอะไรวะ
ไม่มีแต่เรื่องไม่รู้อันนี้เป็นตัวเงินนะตัวเงินในเกมตัวนึง
อ๋อ นี่คือตัวเงินนะเนี่ยโอเค
ตัวเพิ่มตังค์ แต่ตัวลุงมันมีใจนี่ชัวร์
ตอนนี้มีครบทุกตัวของแท้แล้ว
แต่
แผ่นใหม่ก็มีแล้ว ไป ตัวแดง เหลืออีก สามหมื่นเก้าพัน เพชร ไป ถึงเวลาเอาจริง โอ้โห
เนี่ยถ้าถ้าถ้ากดแบบนี้คือมันจะเด้งเข้าคาซีนเลยถ้ามีนะ
โอเค เหงาเหงาไปครับ เหงาเหงาไปครับ
โอ้ไวนี่ยังไว
โอ้โห ไวจัดแบบเงินวู โอ้ย โอ้โห ไวดีวะ โอ้ย
<chuckles> ค่าค่าไฟที่ฟาร์มมา
เออ
ค่าไฟไปแล้ว
ทำไมมันได้
ค่าไฟ
ตอนหานี่หาโคตรยากเลยไงเพชรพอใช้ดีให้โคตรไวเลย
เนี่ย
อืม โอ้โห
มีไม่ได้ตัวแดง นะดูครับ
เออ คาซิน คาซิน โอ้โห สามหมื่นสอง สามหมื่นสอง
เฮ้ยของอีกแล้ว
โอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วอ่ะโอ้โห
เออของเยอะนะของเยอะนะ
ซาสึเกะ โอ้โห ซาสึเกะอีกแล้ว อืมซาสึเกะ
มันจะเป็นบุญตาไหมเนี่ยเข้าคลาสซีกับเขาบ้างเนี่ย
เออ โอ้โห ไม่มาเลย คาซีนนะโหล โอ้โห สงสัยต้องไปนั่งเปิด YouTube ดูคาซีนชาวบ้านเขาเอา โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาอีกแล้ว
เฮ้ยแล้วก็ สวย สวย ยังไม่มี สวย สวย นี่สวย
ไม่มีเหี้ยอะไรก็สุ่มไปแล้วไง
เฮ้ยมา ไม่ ม มันต้องใช้ สาม สี่ ตัวไงทำ สามดาวใช้
อ๋อสี่ตัว
สี่ถือว่ามาเยอะมากนะเนี่ย สี่ ออกเยอะมากนะ
เออ ลุงมาอย่างเยอะเลยอ่ะ
แบบ มาแดงครับลุเฮ้ย
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว ดูดิ โอ้โฮ
มาอีกแล้ว
เฮ้ย ตัวนี้อยากได้ ขายตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ่ะอีกตัวนึงแล้ว
ขึ้น สามดาวเลย ขึ้น สาม ดาวเลยดู
อ๋อยังใช้อยู่เหรอ
มันก็ตัวใหม่อะ ผมกำลังสะสมให้มัน สาม ดาวทุกตัวไงตัวรุ้ง
อ๋อ
สาม ดาวทุกตัว อะไรอย่างงี้ ใช่ ขายตัวหนึ่ง ขายตัวหนึ่ง แดงไม่ อ๋อ แดงน่าจะไม่ค่อยมีหวังแล้ว เอา รุ้ง ๆ
โอ้โหสองหมื่นสี่แบบวูบ
เฮ้ย ถือว่าดวงดี
วูบ
ได้รุ้งเยอะมากนะ
โอ้โหมาอีกแล้วโอ้โห
เฮ้ยมาอีกแล้วเนี่ย โอ้โฮ ดีแต่เหมือนยังไม่สุดไง แดงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจำ อี พี นี้ไว้นะคนดูเดี๋ยวผมจะไปส่ง ไอ ดี ตัวเองการันตีทุกดอก
เฮ้ย ไอดีพี่ตังน่าสมัครเข้ามาเล่นก่อนนะ กรอกโคดไปก่อน ผมไม่รู้ว่าโคดหมดอายุยังไง เพชรมันได้เยอะนะ เป็นหมื่นเลยนะ โคดเก่า ๆ อะ
ได้เลย
เออ แต่มัน
โอ
อุ๊ยมาโอ้โฮ
้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วหลุดเรตจัดมาไงเนี่ย ไอ้ตัวนี้
มาประมาณหกเจ็ดตัวเนี่ย
เฮ้ย ถือว่าดวงดีมากนะ รุ้งออกเยอะมาก เฮ้ย มาอีกแล้วนี่
โอ้ยมาอีกแล้ว
อ้าว โอ้โฮ
เฮ้ย
ดวงครับ
เอ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมาเหี้ยเยอะแยะวะ
มา มาเปล่า มา มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า
แสนหนึ่ง
ไม่แดงสิ
แดงเออว่าแดง
แดงดิ โอ้มาขนาดนี้แหละ ถ้ามาแดงนี่แบบมือทองอะ
จริง ไอ้เหี้ย
โอ้โฮ มาไม่หยุด มาเยอะจัด
<laughs> มาต่อเนื่องจัดอ่ะ
เออ แบบ สาม รอบมา หนึ่ง หนึ่ง อะ ผมดวงดีแล้ว อันนี้ถือว่าดีแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นไอดีหลังนี่เกิดแล้ว ได้เล่นแล้วเนี่ย
เออ
รอดูเลย
เดี๋ยวรอดูไอดีผมคนดูไม่มาเหี้ยเลยอ่ะ
การันตี
โอ้โห
เฮ้ย แดงดิ จะหมื่น เข้าหมื่นแล้วนะ
โอ้ทองคาถาก่อนคนดูน้ำไฟใช้ตีนกดโอ้โหคาตีนมาเหอะคาตีนเฮ้ยค้างค้างค้างงี้ค้างค้างใกล้เฮียแล้วกูกดค้างเฉย
ไปเปล่า รอบหน้า
เฮ้ย เหลือหมื่นสี่
น่าจะต้องเป็น รอบหน้าน่าจะต้องเป็นแสน อ๋อ หรือเปล่าเป็นแสน
เออ
โอ้โฮไอดีนี้ก็สุ่มไปร่วม
โอ้โห
สองแสน กว่าแล้วนะ ไม่มาเลย
อืม
เฮ้ย
โอ้โหมาอีกแล้วเก้าพันสามร้อยอือหืออือหืออือเพชรหมดไวมากเออโอ้โหมาอีกแล้วครบแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่ ไม่การันตีแล้วนะ ครบแล้ว เออ น่าจะครบแล้วนะ สี่ตัวมั้ง
ครบแล้วเนี่ย
ถือว่าโอเค ๆ ก็ หกหมื่น ก็ได้ โอ้ เป็น สิบ อยู่นะ โอเคอยู่
สาวซูเกะให้พ่อหน่อยลูก
<chuckles> มาเหอะ เออ แม่งมาเป็น สิบ แล้วอะ
เออ
อื้อฮือ โค้งสุดท้ายของแท้
โอ้โห
ฟาร์มมาเกือบอาทิตย์
ฟาร์มมาเกือบอาทิตย์จบในสิบนาที
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ค่าไฟจ๋าไปแล้วจ้า
มีแต่เสียงโอดโอนโคลนครอนเออ เออพันเมตรเออสองพันเมตรเออพันเจ็ดเพชรเออไอสัตว์พันสาม
หมดหวังอย่างงี้
โอ้มาอีกแล้วมึงมาทำไมนักหนาเนี่ยเจ้าตัวแดง
เออลุงมาเลย
ไอ้เย้ยมึงมาเข้าไอดีกูดิกูยังไม่มีตัวอีกสองทีเออไอ้เหี้ยทีสุดท้าย ทีสุดท้ายสัตว์
เหมือนมึงเหวออะ
พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย นะคลิปนี้สาธุ โอ้โห ผมไม่มาเหงาเลย ฮ่า อี พี นี้ก็ถือว่าตัวลุงเยอะมากๆเลยนะครับก็มาประมาณสิบกว่าตัวได้อะเออหนึ่งสอง
บานเลยเนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สาม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ตัวเดี๋ยวรอดูไอดีกูจะมางั้นป่ะเนี่ยโอเคคลิปนี้ก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไม่ใช่เกลือดีก็ถือว่า ก็ถือว่า
โดนดิ
มันเออดวงดีแต่มันอยากได้อ่ะเอออยากได้ตัวแดงอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อยากให้ผมมาเล่น
แต่ไม่สุดแต่ไม่สุด
Anime Vanguards นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันไลค์กันเยอะๆเดี๋ยวผมจะได้มาเล่นแบบนี้ให้ดูใน ไอ ดี ผมนะผมอันนี้มันเล่น ไอ ดี น้องนะครับก็เดี๋ยวให้น้องแบกนะถ้าตอนมาเล่นโอเคใครอยากให้มาเล่นก็กดไลค์เยอะๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับบ๊ายบาย